Toyota Hilux Revo 4x4 รุ่นปี 2025 ถือเป็นกระบะพันแกร่งที่ยังคงรักษาชื่อเสียงความทนทานและสมรรถนะในการลุยทุกเส้นทางเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม พร้อมทั้งได้รับการปรับโฉมและพัฒนาระบบต่างๆ ให้ตอบโจทย์การใช้งานที่หลากหลายมากขึ้น ทั้งในเมืองและนอกเมือง Hilux Revo เป็นหนึ่งในกระบะที่ได้รับความนิยมสูงสุดในไทยมายาวนาน และในรุ่นล่าสุดนี้โตโยต้าได้ยกระดับมาตรฐานให้ทันสมัยและสมบูรณ์ยิ่งกว่าเดิม ในด้านดีไซน์ภายนอก Hilux Revo 4x4 ปี 2025 มาพร้อมกับกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ที่ดูดุดันและบึกบึนกว่าเดิม ไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างคมชัดในทุกสภาพถนน เสริมด้วยกันชนหน้าที่ออกแบบมาให้พร้อมรับกับการลุยทางออฟโรด ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ที่ช่วยเพิ่มเสน่ห์และความมั่นใจให้กับผู้ขับขี่ ขณะเดียวกันยังคงความเป็นรถกระบะที่มีโครงสร้างแข็งแรง ทนทานและพร้อมใช้งานหนักได้ตามสไตล์รถกระบะโตโยต้า ภายในห้องโดยสารถูกออกแบบให้ทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น วัสดุคุณภาพสูงถูกนำมาใช้เพื่อสร้างบรรยากาศที่สะดวกสบายและตอบโจทย์ผู้ใช้ยุคใหม่ ฟังก์ชันความบันเทิงครบครันผ่านหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติช่วยสร้างความเย็นสบายทั่วห้องโดยสาร อีกทั้งยังมีการจัดวางพื้นที่เก็บของและที่นั่งที่ลงตัวเพื่อรองรับการเดินทางทั้งใกล้และไกล ในด้านสมรรถนะ Hilux Revo 4x4 ปี 2025 ขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบที่พัฒนาใหม่ให้มีแรงบิดสูงและประหยัดน้ำมันยิ่งกว่าเดิม ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่แข็งแกร่งสามารถปรับเปลี่ยนโหมดการขับขี่ได้ตามสภาพเส้นทาง ไม่ว่าจะเป็นถนนลาดยางที่เรียบลื่นหรือเส้นทางออฟโรดที่เต็มไปด้วยอุปสรรค ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงแม้ในเส้นทางที่ท้าทาย ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ใส่เทคโนโลยี Toyota Safety Sense เข้ามาเป็นมาตรฐานในรุ่นนี้ครอบคลุมระบบช่วยเบรกฉุกเฉินระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนด้านหน้าระบบช่วยควบคุมรถให้อยู่ในเลนและถุงลมนิรภัยรอบคันทำให้ผู้ขับและผู้โดยสารมั่นใจได้ว่าทุกการเดินทางจะปลอดภัยสูงสุด อีกหนึ่งจุดเด่นที่ทำให้ Hilux Revo ยังคงเป็นขวัญใจของคนไทยคือความคุ้มค่าในการใช้งาน ไม่ว่าจะเป็นความทนทานในการบรรทุกและลากจูง การดูแลรักษาที่ง่ายดายและเครือข่ายศูนย์บริการโตโยต้าที่ครอบคลุมทั่วประเทศทำให้เจ้าของรถมั่นใจได้ว่าจะได้รับการดูแลอย่างดีตลอดการใช้งาน ด้วยการออกแบบใหม่ที่ผสมผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความทันสมัย สมรรถนะเครื่องยนต์และระบบขับเคลื่อนที่ตอบโจทย์ทั้งงานและการท่องเที่ยว รวมไปถึงระบบความปลอดภัยที่จัดมาเต็ม Toyota Hilux Revo 4x4 ปี 2025 จึงไม่ใช่แค่กระบะธรรมดาแต่เป็นคู่หูคู่ใจสำหรับผู้ที่ต้องการรถที่ครบเครื่องทั้งในด้านการทำงานและการใช้ชีวิตประจำวัน สำหรับใครที่กำลังมองหากระบะที่ไว้ใจได้ แข็งแรงและคุ้มค่ารุ่นนี้ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้ามอย่างยิ่ง